สวัสดีค่ะ มาดูกันว่าบีจะมีชุดกันฝนกี่แบบเพื่อนำไปใส่กันฝนกัน แบบแรก ยู เอ็น ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หก ชุดกันฝนแบบผ่าหน้า เป็นพลาสติกสองชั้น มีแถบสะท้อนแสง มีกระดุมซิปและกระเป๋า แบบที่สอง ยู เอ็น ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ชุดกันฝนแบบผ่าหน้าผลิตจากพลาสติก ติดแบบกระดุม แบบที่สาม ยู เอ็น ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ สี่ ชุดกันฝนแบบเสื้อกางเกงมีแถบสะท้อนแสงเพื่อความปลอดภัย พร้อมกระเป๋า แบบที่สี่ ยู เอ็น ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ชุดกันฝนแบบเสื้อกางเกง ผ้ามุกสะท้อนแสง แขนจ้ำ มีกระเป๋า แบบที่ห้า ยู เอ็น ศูนย์ สาม ศูนย์ สาม สี่ ชุดกันฝน เป็นพลาสติกแบบบาง ใช้งานสะดวกเก็บง่าย ราคาประหยัด สนใจสอบถามได้นะคะ